อ้าวสามใบมันก็จะมีอยู่สามใบ โอเคนั่นแหละคูณมาแล้วนะเรียบร้อย เรียบร้อย สี่แต้มอย่าจัวอย่าตัวสิบสิบโอ้โหแมมเรียบร้อยผมโอ้โหคูณสาม
คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
โอเคกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะมาอยู่กับต่อยนะผมในช่องต๋อยหมดตูดนะกับบาคาร่าสายฟ้าจากค่าย Evolution Gaming นี่เองโอ้ยสวยสวยสวยจัดก่อนจัดจัดทรงต่อยมา กัดทุนหนึ่งพันเอ้ยสองพันแปดด้วยวะ เอาไงด้วยลงน้ำเงินไปก่อนแล้วกันสองร้อยห้าสิบโอเค มาน้ำเงินต้องตัดมาแล้วกันจังหวะนี้นะผมโอ้ย หกสิบรอบแล้วนะ เล่นกันไปนานจัดนะผมแต่มาอยู่ ขอให้มาอยู่นะ โอเคก้าวมาฝรั่งเข้าสวยๆครับผมโอ้โหเอ้ย โอ้สี่กับห้าตามมาทำไมวะเนี่ย เฮ้ย เอาละไม่ใช่ละเริ่มไม่ใช่แล้วผม มาน้ำเงินต่อนะผมสองร้อยห้าสิบไปเลยแล้วกันนะโอ้ย มาวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมขอ คูณสักสองใบผมไม่ให้ออกไปแล้วล่ะ <laughs> ขออย่างนี้มาทั้งวัน ไม่ได้ มันไม่ได้แล้วผมมันหลบอย่างเงี้ยแหละ มันก็จะมีอยู่ อ่าสามใบมันก็จะมีอยู่สามใบ โอเคนั่นแหละคูณมาแล้วนะเรียบร้อย เรียบร้อย สี่แต้มอย่าจัวอย่าตัวสิบสิบโอ้โหแมมเรียบร้อยผมโอ้โหคูณสามหนึ่งพันบาทถ้วนนะผมโอ้โห เอาเรื่องว่ะ สำหรับทุนน้อยนะผมโหค่อยๆไต่ขึ้นไปนะ คูณจะมาอยู่เรื่อยๆแต่ใจเย็นๆ <laughs> คูณจะมาอยู่เรื่อยๆแต่ใจเย็นๆนะผม ไปแดงไปต่อนะผมสองร้อยห้าสิบไปเลยแล้วกัน มาจัดมาจัดจ้านในย่านนี้หรือเปล่า เอ้ยคุณจัดจ้านในย่านนี้หรือเปล่า จัดมาผมหูย สามตัวว่ะ จะมาไหม สาม เอช มาเรียบร้อยเป็นสี่แต้มแล้วผมลูปเดิมหรือเปล่าแปดแต้มเรียบร้อย แดงเข้าอ่ะโอ้โหต่อยเขาฟอร์มมาวันนี้ <laughs> มาเถอะเราก็ไม่ใช่ย่อยๆบอกเลยเราก็ไม่ใช่ย่อยๆนะ แดงเข้าแล้วนะ น้ำเงินน้ำเงินแดงน้ำเงินดีกว่า สองร้อยห้าสิบไปเลยแล้วกันโอ้ย เรียบเรียบไหลรัวๆแล้วผมแต่ใจเย็นๆแล้วกัน เฮ้ยสวยสวยสวย มา ขอหน่อยนะ สี่ใบว่ะ สาม จัดมา โอ้โหสามแจ็คคู่เจ็ดสองเรียบร้อยผมหูยโดนตบซะ ตบหัวแตกนะผม โอ้โห ขึ้นมาแง่งนี้ครับผม แดงไหลต่อก็ไหลต่ออีกสองร้อยห้าสิบนะผมแต่ใจเย็นไว้ก่อน เออแต่เราตามนะผมสองร้อยห้าสิบ ใจเย็นที่พูดที่ใจเย็นที่อย่าเพิ่งทบนะอืมรอดูมันก่อน เสียอย่าเพิ่งทบ แต่รอดูก่อนก็ได้หรือว่าลงเท่าเดิมก็ได้นะแต่อย่าทบเลยจะดีกว่า <laughs> มันเสี่ยงสูงนะผม อันนี้สำหรับทุนน้อยนะแต่ถ้าคุณมีทุนเยอะก็ตามสบายนะผมโอ้ยอะไรวะเนี่ย เอาภาพมันค้างนะผมโหแต่จั่วเก้ามาเสมออีกแล้วโอ้ลูปเดิมว่ะเพื่อน อะไรวะเนี่ย เสมออีกแล้วนะเสมอมาบ่อยจังวะ <laughs> ปะตามแดงนะผมผมตามแดงนะ อ่ะเจ๊แกกลับมาแล้วผมยิ้มแฉ่งเลยเดียวปะ ยิ้มแฉ่งเลยทีเดียว ขอคูณหน่อยเจ๊ เจ๊ผมขอคูณหน่อย มาสามใบแล้วนะ มาสามใบ กับสายฟ้า โอ้โหสายฟ้าฟาด เรียบร้อยว่ะหนึ่งแต้มว่ะปาฏิหาริย์จะมีอยู่จริงไหม หกว่ะโอ้โหเรียบร้อยเก้านะ โอ้โหหกหลังว่ะ อะไรมันจะปาฏิหาริย์ขนาดนั้นนะ <laughs> อะไรมันจะปาฏิหาริย์ขนาดนั้น บ้าเอ้ยมาน้ำเงินก็น้ำเงินนะผมตามไปเลยแล้วกัน โอ้ยเริ่มร้อนแล้วโอ้ อันนี้นะควบคุมไม่ได้ ความร้อนที่อยู่ในหัวคุณนะผมควบคุมไม่ได้นะผมผมก็เป็นเช่นกันนะแต่ผมก็ฝากไว้แล้วกันนะผมฝากไว้ให้คิด ใจเย็นๆนะผมค่อยๆเล่นนะผม มา แปดฝรั่ง โอ้แปดเอ็ดเรียบร้อยผมโอ้โห มาเร็วเค็มเร็วคูณสามไม่ต้องมานะผมโอ้โหมาทำไม นี่แหละ น้ำเงินนะผมมาอย่างไวนะ เดี๋ยวรอดีกว่า น้ำเงินขึ้นไหมขึ้นดิบ้า ตามไปเลยแล้วกันคนให้หัวใจแบงเกอร์อีกแล้ว คูณมาสักใบหนึ่งเนี่ยผม อิ่มอิ่มช่ำๆบอกเลย <laughs> อิ่มอิ่มช่ำๆบอกเลย ช่ำๆกระลำดอกนะผมมา สี่ใบว่ะ คูณห้าสี่สามสองหนึ่งโอ้โห ห้าสี่สามสองหนึ่ง เฮ้ยห้าว่ะ โอ้โห ด่านะโอ้โหเรียบร้อยคูณห้าว่ะ เพื่อน โอ้โห เกือบได้ช่ำๆกระลำดอกนะนะ แต่ใจเย็น โอ้โหเกือบได้ช่ำๆกระลำดอกแล้วว่ะ แดงแล้วกันสองร้อยห้าสิบ เล่นไม่เคยเกินนี้นะแต่ใจเย็นนะเอออย่าให้มันเกินแล้วกัน มา แต่ช็อตไหนว่าชัวร์ก็เข้าเลยก็ได้เออทบ ทบก็น่าจะดีกว่านะแต่ใจเย็น เนี่ยแหละผมติดคำว่าใจเย็นๆนี่แหละเออ ช่วงนี้เสียเยอะละเริ่มเสียเยอะละใจเย็นไว้ก่อนนะ <laughs> เอามาละ มาละเพื่อน มันมาแล้วนะ เอ้ยมันมาโอ้โหห้าเคหกสามผมเรียบร้อยมันมาแล้วนะ เรียบร้อยขึ้นไปขึ้นไปสี่แปดเจ็ดนะครับผมแต่ผมดูยังไงมันก็เข้าอยู่แล้วล่ะ ขึ้นมาขนาดนี้ครับผม โอ้โหสองตัดสองสัตตัดสองมาขนาดนี้แต่เสมอได้ออกบ่อยไปเกินนะครับผม มารอจังหวะนี้ดีกว่าเดี๋ยวให้เจ๊แก่ทำงานไปก่อนแล้วกัน มาต่อกันเลยมาต่อกันเลยไป สองร้อยห้าสิบแล้วผมผมลงไปที่น้ำเงินนะเจ๊แกทำงานเสร็จแล้วไปสับไพ่เสร็จแล้ว เริ่มโต๊ะใหม่เลยคลีนคลีนเราจะอยู่ได้ถึงกี่น้ำกันนะ ใจเย็นๆนะผมเสี่ยงอยู่เหมือนกันแต่ใจเย็นๆ ผมลงน้ำเงินตามเขาไปก่อนแล้วกัน ไม่ตามเดี๋ยวเราลงคนแรกเลยอะไรวะเนี่ย ไอ้ต่อยให้จ่าฝูงตลอดมา เก้าสามโอ้โหเรียบร้อยห้าสามแปด โดนซะนะผม <laughs> เป็นไงจ่าฝูง จ่าฝูงหมดตูดนะผมแก๊งหมดตูดจริงๆไอ้บ้าเอ้ย เล่นยากนะผมตานี้ผมข้ามแล้วกัน ไม่ข้ามเล่นเออ มาจะเล่นหรือไม่เล่นโอ้โห เหมือนมีคนมากระซิบอยู่ข้างหูอยู่สองคนนะผมโหย กระซิบนะ มา คูณมาสามใบนอนเนาะเจาะเจาะ ได้หรือเปล่าโอ้โห ห้าเอ็ดเป็นหกนะ ขอเจ็ด เอ้ยขอเจ็ดเหรอไม่ได้ขอเจ็ดโอ้ พูดทำไมวะ มาแล้วผม โดนเรียบแล้วผม ไหลต่อก็มา ไหลต่อก็มาตามละอ่ะง่ายๆ <laughs> ไหลต่อก็มาตามละ โอ้โห ได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมต้องฝึกเล่นแบบ เพิ่งเปิดโตมาใหม่ๆหลายๆรอบละ สวยงามใช้เวลามากเลยนะผมโหตรงนี้เล่นเป็น ครึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงไม่ใช่ <laughs> ใจเย็นนะผมก้าวสามไปปิดไปเรียบร้อยหกแต้มนะเราอีกหกแต้มเรียบร้อยหกแต้มเท่าโอ้โหมึงไม่จั่วให้กูล่ะ มึงไม่จั่วให้กูล่ะยิ้มทำไม โอ้โหยิ้มทำไม ไปลุยไปเลยแล้วกันสองร้อยห้าสิบมาผมมาตายรังกับโต๊ะใหม่อีกละ ตอนแรกไหลไปอย่างดีนะ โอ้โห ต่อยเอ้ย เล่นช่วงในท้ายเล่นง่ายนะ เป็นไงล่ะ พอเจอใหม่เข้าไปเรียบร้อยเอาไม้อยู่นะผมแต่ใจเย็น คูณก็น่าจะเฟรชๆอยู่ น่าจะมาแจกให้เราอยู่นะ ก้าวมาเรียบร้อยฝรั่งเข้าโอ้โหเก้าสองเป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง เรียบร้อยแล้วผมโห อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย อยู่ที่ไหนวะเนี่ย เพื่อน โอ้โห อะไรวะ มาตามแล้วกัน อันไหนเข้าผมตามนะ ใช้สูตรนี้แล้วกัน ใช้เทคนิคนี้ดีกว่า เทคนิครับ อันไหนเข้าเราตาม มา เรียบร้อยหรือเปล่า เพิ่งเปิดโต๊ะมานะ ใจใจเย็นๆ มันยังไม่ออกลูกออกร่างอะไรเลย โอ้โห สวยสวยสวย โอ้โหแปดว่ะ เรียบร้อย เรียบร้อย อันไหนออกเราตาม เรียบร้อย ห้าร้อยนะ เรียบร้อย จัดมาผม เนี่ยแหละ เราต้องมีงัดเทคนิคเล่นกันบ้างนะ โอ้โห โต๊ะใหม่เอาไอ้ต่อยลงเด้อ โต๊ะใหม่เอาไอ้ต่อยลงอ่ะ แต่ส่วนมากคนยังไม่ค่อยเล่นโต๊ะแบบเพิ่งเปิดนะ มันเล่นยากเกิน ใช่ มันเล่นยากเกิน เนี่ยแหละ แต่บางคนก็ชอบนะ เพราะมันมี โอ้โห มันคือต้นน้ำนะผม มันคือต้นน้ำ โอ้โห ต้นน้ำ เรียบร้อย เป็นไง ต้นน้ำ เรียบร้อย สี่แต้มมา เรียบร้อย สวย อันไหนเข้าเราตามเป็นไงล่ะ เอ้ย อันไหนเราตามเราทบ ห้าร้อยไปเลย ผมให้ไปเลย ห้าร้อยบาท อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจต่อหน้าตรงนี้ ช่วงนี้ก็ทำคลิปอยู่เรื่อยๆเลย มีโผล่ขึ้นมาหลายช่องนะผมไม่ว่าจะเป็นสล็อตวัวนะบาคาร่าวัวไม่ทำละ เอาจริงสารภาพจากใจ ไม่ทำละป่ะ คูณสามมาสองใบแล้วผมขู่เจ๊แกหมุนติ้วติ้ว เอ้ย เสียงนะโอ้โหหกสามเก้าเรียบร้อย ไม่ต้องสืบ ไม่ต้องสืบ โอ้โห ไม่ต้องสืบเลยอย่างเงี้ยโอ้โหเรียบร้อย อันไหนเข้าเราตาม ขอตามไม้นี้ ไม้สุดท้ายแล้วกัน ถ้าไม่เข้าผมออกแล้วกัน เจ็บ <laughs> เจ็บเพราะโต๊ะใหม่ โอ้โห แตกครับผม โอ้โห เรียบร้อย หัวแตกได้ต่อย ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าศูนย์ ไป ก็คือสองร้อยห้าสิบ <laughs> เล่นมุกอะไรวะนี่ ไม่ใช่มุก ไปห้าใบนะผม มาห้าใบนะโหย แมวผมเป็นอะไรวะเนี่ย มา โฟกัสหน้าลูก มา สวยได้อยู่ จัดมาได้อยู่นะผม ไม่ตามไม่ตาม อันไหนเข้าเราไม่ตาม ยังไงผมก็ดูเป็นนะ มาสองร้อยห้าสิบเดี๋ยวน้ำเงินแล้วกัน เราไม่ตามนะผม เวลาก่อนจะเปิดใช้เยอะหน่อย เวลายกมือทีไรออกข้างนั้นทุกทีนะผม เวลาก่อนจะเปิดเปิดใบเยอะหน่อยเวลายกมือทีไรข้างนั้นทุกที อะไรวะเนี่ย มีบอกใบ้เหรอเจ๊แก บอกใบ้เหรอ คูณมาไหม คูณแปดที่แดงว่ะ เรียบร้อย ใจเย็นๆใจเย็นๆ โอ้โห เรียบร้อยว่ะ คูณแปดที่แดงแล้วผมหูยเป็นไง เราไม่ตามเป็นไง เรียบร้อย ตอนนี้ไปเท่านี้แหละ แค้นจะจัด เหลือบ้ากลับบ้านไปหนึ่งแปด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  บ่ายเลย ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ต่อยด้วยนะ เตือนล่ะ อย่าไปเล่นโต๊ะใหม่ เออ ค่อยๆเล่นท้ายๆแล้วกัน ต้นน้ำเป็นไง แตกซะ bye bye จุ๊บๆ
ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ต่อยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ